วันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับรายการแรงงานสัมพันธ์ NEWS ผมนายทิวากรกองประมูล
และดิฉันนางสาวทิชามณีป่าศรีเราสองคนรับหน้าที่เป็นพิธีกรรายงานเรื่องเด่นประจำสัปดาห์ระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
สัปดาห์นี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้างขอเชิญทุกท่านรับชมได้เลยครับ วันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จัดประชุมคณะทำงานพิจารณา ประเมินผลคะแนนสถานประกอบกิจการดีเด่น ด้านแรงงานสัมพันธ์ และสวัสดิการแรงงาน ประจำปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีนางสาวกาญจนาภูลแก้ว รองอธิบดี เป็นประธาน มีผู้แทนสภาองค์การนายจ้าง ผู้แทนสภาองค์การลูกจ้าง ผู้แทนฝ่ายภาครัฐ เข้าร่วมประชุมผ่านระบบออนไลน์ และจัดประชุมคณะอนุกรรมการสร้างเสริมแรงงานสัมพันธ์ ในรัฐวิสาหกิจ ครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีนางสาวรัตน์เกล้าชาวลิต ผู้อำนวยการสำนักแรงงานสัมพันธ์ เป็นประธาน มีอนุกรรมการผู้แทนฝ่ายนายจ้าง ผู้แทนฝ่ายลูกจ้าง ฝ่ายภาครัฐ เข้าร่วมประชุมผ่านระบบออนไลน์ พิจารณาสร้างเสริมแรงงานสัมพันธ์ในการประปาส่วนภูมิภาค และการสร้างเสริมแรงงานสัมพันธ์ในรูปแบบการประกวด
วันที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จัดประชุมติดตามผลการดำเนินงานตามแผนงาน และงบประมาณของสำนักแรงงานสัมพันธ์ ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครั้งที่ สามทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีนางสาวรัตน์เกล้าชาวลิต ผู้อำนวยการสำนักแรงงานสัมพันธ์เป็นประธาน ผู้เข้าร่วมประชุมประกอบไปด้วย รักษาการผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านแรงงานสัมพันธ์ ผู้อำนวยการกลุ่มงาน และเจ้าหน้าที่
เราจะสามารถติดตามข่าวสารด้านแรงงานสัมพันธ์ได้จากช่องทางไหนบ้างคะคุณทิวากร
ทาง Facebook Fanpage เรื่องเด็ดแรงงานสัมพันธ์ ช่อง YouTube แรงงานสัมพันธ์ NEWS และกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน
ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆในสัปดาห์หน้าด้วยนะคะ
สำนักแรงงานสัมพันธ์เป็นองค์กรหลักในการสร้างแรงงานสมานฉันท์ยึดมั่นหลักสุจริตใจ
สำนักแรงงานสัมพันธ์เป็นองค์กรหลักในการสร้างแรงงานสมานฉันท์ยึดมั่นหลักสุจริตใจ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ